เราจะพาท่านไปร้านผ้าทองนะคะ ท่านจะได้ไปช็อปซื้อผ้าทองที่เนี่ยถูกค่ะ
ต้อง
ราคาถูกมาก
ขึ้นรถ
ไหว้พระเสร็จก็ขึ้นรถได้เลยค่ะ คือรถคันนี้เจ้าของเขาใจดีอะค่ะ เวลามีพาไปหมด
ไม่ดีคงไม่ใช้มาเป็น10 ปี
ไม่ดีคงไม่ใช้บริการร่วม10 ปีแล้วค่ะ
ใช้บริการมาเป็น10 ปีแล้ว
วัดใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ไม่เคยมาครับขอโทษที
มีของเก่าแก่เยอะ
มาแล้วถูกใจเลยเนี่ย
ร่มรื่นดีจัง
เนาะไม้สักทั้งนั้นเลยเนี่ยต้นสักต้นสัก
ต้นสักใหญ่ๆงั้นเลยเนี่ย
ต้นขนาดนี้ก็ห้ามตัดแล้วเนาะ
ขนาดไหนก็ไม่ให้ตัด
ต้องรับอนุญาต
เออ